สวัสดีค่ะ พบกับร้านฟองสุยแล้วนะคะ วันนี้เราจะมา unbox นะคะ Honda GXV 160 กันนะคะ ตัวนี้จะมีนะคะที่เก็บหญ้า ข้างหลังด้วยนะคะ เวลาลูกค้าได้ไปนะคะ จะเป็นอย่างนี้นะคะ จะมีกล่องเก็บหญ้านะคะ นี่นะคะกล่องเก็บหญ้า ในกล่องจะเป็นอย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็จะมีนะคะ ถุงนะคะไปนะคะ จะเป็นอุปกรณ์ชุดบล็อกนะคะ พร้อมคู่มือนะคะ ให้ลูกทางลูกค้าไปนะคะ อันนี้จะเป็นตัวของ Honda แท้นะคะ GXV 160 นะคะ ขอบคุณค่ะ